ยุ้ยคิดว่าวันนี้ที่เรากำลังมุ่งเน้นเรื่อง sustainability เนี่ยเหมือนกับว่าไม่สนใจไม่ได้แล้วนะ ยุ้ยขอใช้คำว่า social challenge แล้วกันนะ ความท้าทายที่เกิดขึ้นในสังคมของเราเนี่ยมันมีอย่างเรื่องเช่นอากาศที่เปลี่ยนแปลง อุทกภัยฝนตกมากกว่าปกติ ซึ่งจริงเรื่องแบบนี้มันคือเรื่องที่ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำของคนในสังคมมากขึ้นอีก แล้วก็นักธุรกิจควรจะคิดว่าจะทำยังไงเราจะสามารถช่วยแก้ปัญหา ยุ้ยคิดว่าอันเนี้ยมันเริ่มต้นจากบ้านนี่แหละ เราก็จะทำบ้านที่เรียกว่า Zero Energy Housing เสนาเนี่ยทำธุรกิจกับ HANKYU HANSHIN นะคะ เขามีคำว่า Zero Energy Housing เป็นของญี่ปุ่นเอง เป็นภาคบังคับเลยนะว่าทุกคนเนี่ยต้องเข้าสู่การทำบ้านที่ผลิตออกมาขายให้กับผู้บริโภคเนี่ยให้บ้านพลังงานเป็นศูนย์ หลักคิดมันคือทำยังไงให้เวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยเราใช้ไฟลดลง กระจกหนาขึ้นได้ไหม มุมแสงยังไงที่ทำให้เวลามันร้อนจะได้ไม่ต้องร้อนมาก เวลาหนาวก็ไม่ต้องหนาวมาก เมื่อเราดีไซน์ให้มันใช้พลังงานลดลงได้ แล้วเราไปบวกกับพลังงานสะอาดที่เราผลิตได้ สองตัวนี้มาเจอกัน แสดงว่านี่คือบ้านพลังงานเป็นศูนย์ วันนี้เรามีจุดมุ่งหมายใหม่ละทำให้บ้านหลังนึงเนี่ยใช้พลังงานใกล้ศูนย์เข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมองเห็นถึง issue เรื่องที่ว่าผู้สูงอายุเยอะ แล้วก็ความต้องการด้านสาธารณสุขเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์ไม่พอ ดังนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือว่าการเข้าสู่ sector ที่เกี่ยวข้องกับ healthcare เราก็จะไปมุมเรื่องเกี่ยวกับความเหลื่อมล้ำด้วย เนื่องจากว่ารายได้ของน้องๆที่กำลังจะซื้อบ้านเนี่ยอาจจะโตไม่ทันกับราคาบ้านที่ทำสิ่งที่เราทำออกมาเนี่ยเราก็ทำการปล่อยสินเชื่อด้วย ซึ่งจะเห็นว่าในทุกธุรกิจที่ยุ้ยพูดถึงเนี่ยเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นจากการคิดว่ามันคือ social challenge อะไรบางอย่าง มันดีกับทั้งตัวยุ้ยเองด้วย ดีกับคนซื้อด้วย แล้วก็ดีกับสังคมด้วย ดังนั้นเราก็ตั้งใจว่านอกจากเรื่องโซล่าเนี่ยเราจะไปในทิศทางที่มากกว่านั้นใน social challenge ทุกอย่างที่เราเห็น อย่างเช่นรถ อี วี ลูกค้าอาจจะกังวลเนาะว่าแบบรถ อี วี ซื้อมาแล้วเนี่ยจะเติมไฟได้ที่ไหน สิ่งที่เราอยากจะทำก็คือว่าเราจะทำปั๊มรถ อี วี เนี่ยในหมู่บ้าน อีกอันนึงเรื่องเกี่ยวกับ waste คือเรื่องขยะ บ้านที่คุณซื้อเนี่ยมี product หรือว่ามีวิธีการ solution เนี่ยที่เตรียมพร้อมสำหรับการจัดการกับขยะในบ้านไว้ให้นะ คือยุ้ยคิดว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นที่บ้านนะ ดังนั้นถ้าเราสามารถทำให้ครอบครัวหรือว่าบ้านเนี่ยมันเป็นสิ่งแวดล้อมที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยู่ได้สบายๆแบบรักโลก ยุ้ยคิดว่ามันจะทำให้เรื่องต่อๆไปที่เขาจะทำอ่ะมันก็จะอยู่ในเทรนด์นี้ได้ง่ายขึ้น สิ่งที่บริษัทหรือสิ่งที่เสนากำลังจะทำต่อไปอ่ะเราจะไม่ใช่คนขายบ้านอย่างเดียว เราอยากจะเป็น lifelong trusted partner ของทุกคนมากกว่ายุ้ยคิดว่าสิ่งที่เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยเราก็ได้ผู้บริโภคก็ได้สังคมก็ได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เสนาเนี่ยตั้งใจอยากจะทำแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะทำได้ทุกคนเลยจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่ คิดละเอียดกว่าชีวิตก็ยั่งยืนกว่าจริงไหมคะ